เคยได้ยินไหมว่าครั้งหนึ่งในลอนดอน หมอกที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย กลับกลายเป็นฆาตกรเงียบที่ฆ่าชีวิตคนไปกว่า 4,000 คนในเวลาเพียงไม่กี่วัน อะไรซ่อนอยู่ในหมอกนี้ จนมันถึงอันตรายขนาดนั้น คำตอบจะทำให้คุณตกใจในปี 1952 ลอนดอนถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ หลายคนคิดว่ามันแค่หมอกธรรมดา แต่หมอกนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นละออง และมลพิษที่ลอยฟุ้งในอากาศ ทำลายระบบทางเดินหายใจของผู้คนอย่างเงียบๆ จนกลายเป็นภัยร้ายแรงทุกวันนี้ สถานการณ์ฝุ่น PM2.5 ในบ้านเราเองก็ไม่ต่างกัน แอดเลยอยากแนะนำตัวช่วยป้องกันคุณได้จริง นี่เลยหน้ากาก 3M 950 1V Plus ออกแบบมาเพื่อกรองฝุ่น PM2.5 ได้มากกว่า 95%มาพร้อมวาล์วระบายอากาศ ลดความร้อน ใส่สบาย ไม่อึดอัด ใช้ได้ทุกที่ ทุกสถานการณ์ราคาก็คุ้มสุดๆ แค่ 35 บาทต่อชิ้น แต่ถ้าไปซื้อที่โฮมโปรคุณต้องจ่ายถึง 50 กว่าบาท รีบกดสั่งที่ตะกร้าด้านล่างตอนนี้เลย ก่อนของจะหมดกลับมาที่เรื่องลอนดอน หมอกที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับพันไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มันเกิดจากควันพิษที่ปล่อยออกมาจากการเผาถ่านหินในโรงงานและบ้านคน ควันพวกนี้เต็มไปด้วยสารอันตรายอย่างซัลเฟอร์ไดออกไซด์และฝุ่นขนาดเล็กมากๆ เมื่อมันลอยไปรวมกับหมอกเย็นในอากาศที่นิ่งๆ ก็กลายเป็นหมอกพิษที่เข้าปอดคนโดยตรง ทำให้ระบบทางเดินหายใจเสียหายจนหายใจไม่ออกและเสียชีวิต เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้คนทั่วโลกต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงกฎหมายควบคุมมลพิษอย่ารอให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเรา ดูแลสุขภาพจากฝุ่นและมลพิษด้วยหน้ากาก 3M 9501V Plus กดตะกร้าด้านล่างแล้วสั่งเลย